Artificiel, on brise les chaînes, on fait des étincelles. Une mélodie qui nous ensorcelle. La nuit est reine, on est immortel.
นี่เดินไปหลังเวทีแล้ว
Sur des étoiles artificielles, on brise les
อยากอยากได้
เสียวนิดนึง
เหมือนถ่ายเซลฟี่กันเองได้ไหม
เอ๊ะน่ารักโอเคน้องหากันโอเคเซลฟี่เซลฟี่โอเคเอาหน้ากันไว้
โอเคพร้อมครับหนึ่งสองสามถอยนิดนึงเปลี่ยนท่าเล่นได้เลยนะเปลี่ยนอีกนิดนึงถอยทีนึงอ่ะอย่างนั้นดีเปิดอีกนิดนึงมันเป็นเงาครับ โอเคพร้อมครับหนึ่งสองสาม ครับผม ร้อยครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราขอย้ายไปถ่ายรูปตรงนั้นก่อน พี่หนิงครับ
ถอยหน่อยถอยหน่อย
哇塞，都没有人喊他。
และในโอกาสนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ ให้กับผู้บริหารทางปตทและ Grab ค่ะ เป็นภาพที่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยนะคะสำหรับในวันนี้นะคะเป็นความร่วมมือนะคะระหว่าง Grab นะคะและทางทททนะคะ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับคุณอภิชัย ฉัตรเฉลิมกิจ รองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ และคุณจันสุดาธนานิตยอุดม กรรมการผู้จัดการใหญ่ Grab ประเทศไทยค่ะ และ Friends of Grab ของเราค่ะ หลิงหลิงคองและออมกรณ์นภัสค่ะ
耶，掌声鼓励。
ถือว่าเป็นภาพความร่วมมือครั้งยิ่งใหญ่จริง ๆ นะคะสำหรับ Grab นะคะและทางทททนะคะรวมถึงในวันนี้ค่ะ อีกหนึ่งความยิ่งใหญ่นะคะนั่นก็คือ Friends of Grab ของเราทั้งคู่เลยนะคะ น้องหลิงแล้วก็น้องออมค่ะพี่เวฟ
ครับผม然后大家可以看到哈，现在我们就是我们的各位的领导哦，就是从我们泰国旅游局的领导，还有 Grab 的领导们，还有我们的 Friend。
โขนนะคะมอบมาลัยผ้าขาวม้าให้กับคุณหลิงค่ะ และภาคใต้ในชุดมโนรามอบมาลัยผ้าขาวม้าให้กับคุณออมค่ะ
祝福献给我们的贵宾们，来，大家掌声鼓励，谢谢。
อย่างที่ทุกท่านได้ทราบกันดีนะคะว่ากรุงเทพมหานครของเราค่ะ เคยถูกขนานนามนะคะว่าเป็นเวนิสแห่งตะวันออกค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะยังมีการเดินทางด้วยเรือนะคะผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่นะคะอย่างนะคะ Hashtag หลิงออม Friends of Grab X ทททนะคะและวันนี้มีkeyword เช่นเดียวกันค่ะ Grab TAT หลิงออมค่ะ
Well, as for our hashtag today is hashtag LingOrm Friends of Grab X Todo. For those of you captured any beautiful pictures, please make sure you guys share with us on social media and hashtag us, okay? 那说到今天的 hashtag 呢，就是 LingOrm Friends of Grab T T T 啊。那这个 keyword 呢，就是 Grab T A T LingOrm。那希望大家可以拍了很多漂亮的照片。
环游泰国一定要用 Grab เที่ยวทั่วไทยสุขกันใหญ่ ไว้ใจ Grab
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องหลิงและน้องออมค่ะ
掌声鼓励。
อย่างที่น้องออมได้บอกไปนะคะ เที่ยวทั่วไทยสุขกันใหญ่นะคะ ต้องไว้ใจ Grab นะคะพี่เวฟค่ะ
ถูกต้องครับผมและน้องหลิงนะครับก็ได้พูดถึงนะครับผม环游泰国一定要用
ค่ะ
Grab。
ถูกต้องนะคะ
啊。
เราคนไทยนะคะ เราใช้บริการนะคะของทาง Grab กันอยู่เป็นประจำแทบจะทุกวันอยู่แล้วนะคะ
ครับ
เพราะว่า Grab ของเรานะคะคือแอปพลิเคชันนะคะไม่ว่าจะสั่งอาหารนะคะหรือว่าการเดินทางนะถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะพี่เอฟค่ะนะคะชาวต่างชาติค่ะหรือว่านักท่องเที่ยวนะคะที่เข้ามาเที่ยวในประเทศไทยนะคะ
อืม ถูกต้อง
ก็แนะนำเลยนะคะสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะคะสามารถใช้ได้นะคะสะดวกเช่นเดียวกันอย่างที่บอกไปว่า
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นการสั่งอาหารนะคะ หรือว่าเดินทางนะคะก็สะดวกสบายค่ะพี่เอฟค่ะ
อืม ถูกต้องนะครับผมเนื่องจากวันนี้นะครับผมมีชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะนะครับ
และนี่คือขบวนเที่ยวทั่วไทยสุขกันใหญ่ ไว้ใจ Grab นะคะท่านผู้บริหารจากทางทททนะท่านผู้บริหารจากทาง Grab นะคะและ Friends of Grab ของเราทั้งสองคนนะคะน้องหลิงและน้องออมค่ะ ถือว่าเป็นการต้อนรับแบบไทยๆนะคะ อย่างอบอุ่นเลยนะคะพี่เอฟค่ะ
ใช่ครับผมเพลงมาผมว่าพี่กอจิก็น่าจะเต้นได้ทันทีเลยนะครับผม
ได้ค่ะบริเวณด้านหน้าท่านใดนะคะถ้าแขกผู้มีเกียรตินะคะอยากลุกขึ้นรำขึ้นเต้นสามารถเลยนะคะท่านผู้บริหารจากทางทททเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
รำได้เลย <laughs> 那现在呢，我们就是有我们的来自泰国旅游局的领导，还有 Grab 的领导，带带上我们两位 Friends of Grab 领 Orm 一起走下来啊！大家可以看到，从你的左手边，他们在走下来了啊。
นะคะขอเสียงคนรัก Grab อีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
来，掌声鼓励给我们的 Grab
เสียงคนรักทททค่ะ
泰国旅游局，
และขอเสียงเจ้าความรักทั้งหลายค่ะ
来，掌声鼓励给林ออม
ในตอนนี้นะคะขออนุญาตนะคะ เสียงปรบมือต้อนรับดัง ๆ อีกสักครั้งค่ะ
来，给点声音给林ออม好不好？
นะคะสวยมาก ๆ เลยวันนี้นะคะ Friends of Grab ของเราสมถามากๆ
น้องชอบเที่ยวแบบ city ค่ะ
เอ
เป็นสาว
อืม
อ
แบบคุณนายไฮโซ
<laughs>
ใช่ไหมคะ
那
ใช่
นี่
啊，ถูกต้องเลย。那我说呢，这个接下来的问题呢，就是说啊，领 Orm 呢，他们喜欢怎么样的去啊，算是旅行的这风格有什么不同的风格？那我说，那高吉有说到，其实让他们自己回答其实没有意义，让他们回答对方喜欢怎么样去旅游的风格。那玲玲呢有说到，就是 Orm 喜欢就是城市的那一种，就是可能去逛街啊，去城市的那一种的去逛逛啊。
ค่ะ 对ค่ะอ่าน้องออมนะคะ
那น้องออมอะครับน้องออม
ตอบของพี่หลิงบ้าง
ของพี่หลิงบ้าง
แน่นอนอยู่แล้วว่าชอบธรรมชาติค่ะ
อื
อ่า
ชอบทะเล
ม
nature ชอบชวนมาก
เฮ้ยเขาชวนเออเออ
แล้วไปไหมอะครับ
ไปทะเลไหม
เออเออ
ก็ได้แค่ชวน
คะน้องออม
ก็ได้แค่ชวนแหละ
เขาชวนไป ถ้ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแบบว่าติดงานเอยอะไรเอยเพราะว่าส่วนมากงานนะ ไปออกงานคู่กันอยู่แล้ว อืมชอบชวน
ให้ทให้ทายว่าฝ่ายไหนคะที่จะชอบติดงานมาก
ให้ทายว่าฝ่ายไหน น้องออม
<laughs>
<laughs> ถ้ามีโอกาสอาจจะได้ไปเที่ยวด้วยกันใช่ไหมคะเอาพี่
ค่ะถ้ามีโอกาสก็อยากไปเที่ยวด้วยกัน
ใช่
ค่ะ พี่หลิงเขาก็จะชอบเป็นแบบว่าแนวทะเลธรรมชาติอะไรอย่างงี้ไปใช่ไหมคะ
อ๋อ เคยเคยเคยชวนน้องออมไปทะเลที่ไหนบ้างไหมฮะ
ใช่ค่ะ เคยเคยชวนไปค่ะคือส่งส่งลิงก์ไป
ครับ
ค่ะ
เป็นเป็นที่ที่แบบ
อ่า
private หน่อย
อ๋
อ่
ใช่
อค่ะแต่เอา
า
แต่ก็ได้แค่ชวนแหละ
จริงๆ อุ๊ย
เหรอโอ้ยน้อยใจแล้วน้องออมเห็นไหมพี่หลิงน้อยใจแล้วนะครับ
หลังจากงานนี้ไหมลูกหลังจากงานนี้ไหมเอาจริงๆแล้วไม่ใช่เขาถือคติกันที่ว่าจริงๆไม่ต้องไปที่ไหนก็ได้ขอแค่ที่นั่นมีเธอก็พอเกิดว่าชวนได้ค่ะชวนพี่หลิงไปเที่ยวได้หนึ่งที่หนึ่งวันเราจะเลือกชวนไปที่ไหน
<laughs> ครับ ผม อืม
อืมจริงๆอยากเลือกเชียงใหม่
ค่ะ
เหมือนกับว่ามันได้ทั้งสองอย่างทั้ง city แล้วก็ทั้ง nature ด้วยถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆเจเจอยากไปเที่ยว
อ่า
nature อย่างเงี้ยแล้วก็พาขึ้นดอย
ค่ะ อื
โอ
ม
ห้รือว่าถ้าอยากเที่ยว
ย
city หน่อยก็พาไปแบบ cafe hopping
ค่ะ
นิมมงนิมมานเอาเนี่ย
อ่าแบบนั้นใช่ไหมเพราะว่าเราไปเที่ย่วด้วยกันนะเราจะแบบว่าเอาแต่ความรู้สึกของเราเป็นที่ตั้งไม่ได้
ใช ใช่ ใช่
เออ
ไปไหม
ชวนหน่อยชวนหน่อย
อ่า
ส่วนส่งลิงก์มาได้ค่ะ
เออไม่อยากส่งลิงก์มาส่งลิงก์มาได้ไหม
เอ้ย อ่า
เดี๋ยวลิงก์ส่งลิงก์ไปนะคะ
อ่ะ
โอ้ย
เชียร์มวยเชียร์มวยด้านหลังเชียร์มวยนะคะ
那那ออม呢？ออม刚才有说到，主要是如果是有机会要带玲玲姐去哪里玩呢？她会选择去清迈哈，清迈这边，清迈那边呢，主要是她说有算是有大自然，也有城市的这个风味在那边，所以呢，她说除了是可以去大自然之外呢，也可以去一些好喝的咖啡馆、咖啡厅等等之类，可以去吃一些啊，看看一些不同的漂亮的这个 cafe 等等哦。所以呢，她说这样子的话，其实玲玲应该会喜欢。但玲玲说什么？你刚才说什么？
喜欢那你你你你给link 我
就哦，给给你 link
link。
啊，
อย่าลืมนะคะในวันนี้นะคะถ้าเกิดว่ามีภาพความประทับใจนะคะสามารถลงโซเชียลกันได้นะคะเอามาอวดนะคะเจ้าความรัก
好。Together we will launch this campaign, uh, launch this campaign officially by pinning the location right now as a symbolic start of this joyful journey across Thailand with LingOrm. สี่ สาม สอง หนึ่งนี่ก็คือเที่ยวทั่วไทย สุขกันใหญ่ไว้ใจ Grab ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
และนี่คือเที่ยวทั่วไทยสุขกันใหญ่ไว้ใจ Grab ค่ะความร่วมมือระหว่าง Grab และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
再次掌声鼓励给我们环游泰国一定要用 Grab。
ท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะและน้องหลิงน้องออมนะคะขออนุญาตมองกล้องทางด้านหน้านะคะ
ขออนุญาตมองกล้อง
เพื่อเก็บภาพความประทับใจความยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะคะ เบื้องหลังของเราค่ะ เป็นพลุที่ยิ่งใหญ่ตระการตามากๆเลยค่ะ
Once again, let's give them a big round of applause for Grab Amazing Thailand for this wonderful event. 让大家来拍照做成见证，这个环游泰国一定要用 Grab 的活动，来自 Grab 和泰国旅游局，还有我们的领安。
เที่ยวทั่วไทยกันได้เลยนะคะ สุขกันใหญ่ไว้ใจ Grab ค่ะ
好漂亮的烟花，记得大家拍照了，我们 hashtag 啊，这次来做见证，环游泰国一定要用 Grab 这个活动啊。
เชิญชวนทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นคนไทยนะคะหรือว่าชาวต่างชาตินะคะ มาเที่ยวทั่วไทยกันนะคะ ทุกท่านค่ะสามารถใช้บริการของ Grab ได้นะคะ ใส่โค้ด Amazing ยี่สิบห้า ค่ะ รับส่วนลดสูงสุด หนึ่งร้อย บาทนะคะใช้ได้กับทุกบริการของ Grab เลยค่ะ
That's right. Today, this is the official opening of a campaign, Travel Thailand, Double the Happiness with Grab. And we have the code for you guys for one hundred baht discount, which is amazing twenty-five. Okay, make sure you guys grab the discount code as well. Thank you so much. Once again, let's give them a big round of applause, everyone. ขอเสียงตบมือด้วยนะครับ
และนี่คือเที่ยวทั่วไทยสุขกันใหญ่ไว้ใจ Grab ค่ะ ก่อนหน้าเสียงปรบมือให้กับท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะ จากทาง Grab นะคะและจากทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ขอเสียงปรบมือและกรี๊ดดังๆให้กับ Friends of Grab ของเรานะคะ น้องหลิงและน้องออมค่ะ
来，掌声鼓励给我们的领导们，谢谢领导们，还有我们的领安。
ค่ะ ขออนุญาตนะคะน้องหลิงน้องออมนะคะอยู่บนเวทีต่อนะคะ เรามีกิจกรรมนะคะมาร่วมสนุกนะคะแล้วก็มาร่วมเล่นกันด้วยนะคะ ขออนุญาตค่ะทางด้านนี้ก่อนได้เลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวต้องมีการ
เรายืนฝั่งนี้ก่อน
สวัสดีค่ะ เจ้าความรักแม่
อ๋อ
ตื่นเต้นจังเลย พี่หลิงขับรถ
เอ้ย
ผม
ปกติไปส่งไปรับกันไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะ มีคนขับ
อ๋อ
อ่า
Grab
อ๋อถูกต้องนะคะจ้ะ
เอ้ย ครับแต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เล่นเกมผมว่าเก้าอี้อาจจะต้องชิดกันนิดนึง มันห่างกันไปหน่อยครับ
ค่ะ เออเออเออ
ไม่เหมือนคนคนนั่งต้องชิดกันหน่อยครับ
เขาถือคติที่ว่าเก้าอี้ห่างกันไม่เป็นไรพี่เวฟแต่ใจเราใกล้กันมาก
ใช่ เอ้ย อันนั้นสำคัญที่สุดนะครับผม
อืม จ้า ค่ะโอเคค่ะปกติน้องหลิงขับรถเป็นยังไงคะฝีมือการขับรถของเรา
ค่ะ
เร็วช้าหรือว่ายังไงเอ่ย
ช้าๆค่ะปลอดภัย
อ่า
ปลอดภัยมาก
ใช่เคยคิดจะสมัครแกร็บ
approve
อ๋อค่ะไม่ได้สมัครใช้บริการนะคะสมัครไปขับนะคะ
ใช่ สมัครเป็นแกร็บเลยค่ะ
จ้ะ จ้ะโอเคค่ะ
อ่า
好
ด้วยแต่ว่าไม่แต่ว่าไม่ได้อยู่ในกรงให้บินไปก่อนนะคะ อ่า โอเค โอเคค่ะ ไปไหนดีนะ เดี๋ยวพี่กติช่วยใบ้นะน้องนะ โอเคได้ค่ะ
อ้าวเลิกเล่นแล้วเหรอคะเนี่ย
หมดเวลาแล้วครับ
อ้าวหมดเวลาแล้วเหรอคะ
พี่กจิหมดเวลามานานแล้วครับผม
หมดเวลาไปนานแล้ว
เดี๋ยวนะอยาก
หมดเวลานานแล้วครับผม
จ้า
ถามแค่ว่าเมื่อกี้หลิงตอบว่าพระแก้วเป็นคะแนนของใครอ่ะ
เป็นคะแนนของน้องออมหนู
เป็นคะแนนของออม
เอาเป็นได้ยังไง
พี่หลิง
น้อง
ตั้งใจช่วย
ก็น้องตอบตาพี่น้องน้องก็ต้องให้คะแนนพี่สิ
เอาเหรอโอเคโอเค
กติกาคือก่อกวนเขาเนาะปรากฏว่าเปลี่ยนกติกาไปช่วยเขาแสดงว่าเขา
ช่วยเขา น่ารั
น่าน่ารัก
ก
เขาน่ารักแล้วเรา
อ่ะ เราก็โอเคเราก็จี๊ด
<laughs>
และทีมก็จีนะคะและน้องออมนะคะทำไปได้สี่คำสี่คะแนนชนะไปค่ะ
โหเอ้ย
มันชนะตรงคำที่หนูตอบวัดพระแก้วอ่ะลูก
จริง
ใช่
อะไรน้องออมเป็นหมานะครับน้องหลิงเป็นแมวนะครับผม
โอเคค่ะพร้อมในสามสองหนึ่งไปค่ะโอเค
โอเค
ผมผมว่า
ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วเหรอคะเนี่ย
ครบไปไวมาก
ยังยังไม่ครบอันดับแรกเพราะเมื่อกี้อ่ะไม่ผ่านเพราะว่ารูปอ่ะจมูกมันชิดชิดกับหูเลยถูกไหมฮะ
จ้ะ อืม ค่ะ
กรรมการ
เมื่อกี้ยังไม่ชิด
กรรมการขยี้มาก
แฟนแฟนคลับบอกว่าไม่ผ่านถูกไหมฮะไม่ผ่านใช่ไหมฮะไม่ผ่านไม่ผ่าน
นี่แหละ นี่แหละ เราได้ อาบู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 
อาบู
อาบูชิคเก้น
อ่ะ
อ
เฮ้ย
อา
าบู
จริงๆอ่ะชื่ออาบูชิเก้นนะ
บูชิคเก้น
อาบู the chicken ใช่ไหม
ชื่อเต็มเขาชื่ออาบูชิเก้นเลย
อาบู chicken อ๋อ
ใช่ไหมจริงๆไม่มี the แต่นี่เขียนผิด
อ๋อโอเค
อาบูชิเก้นเพราะว่านี่อยากให้ชื่ออาบูนี่อยากให้ชื่อชิเก้น
อ๋อรวมกันเป็น
อาบูชิเก้
อ่
อุ้
น
าเป็นชื่อกับนามสกุลชื่อกับนามสกุลนะ
ย อ๋อ ค่ะ
ใช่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 
ครับผม
แล้วหนูอยากได้อยู่แล้วเหรอพี่ถึงซื้อให้เป็นของขวัญเหรอ
เคยบ่นว่าอยากได้แล้วก็เอารูปให้เขาดู
ค่ะอืม จ้า
ว่าเนี่ยสีอะไรดีแล้วสักพักนึงก็ฮะไม่เอาละเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวแม่ไม่มีคนเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่น้องออมบอกว่าน้องออมจะซื้อแล้วแต่ว่าด้วยเหตุผลใดๆก็
ค่ะ
ใช่ถอดใจ
เออ
ต้องเรียกได้ว่าถอดใจ
เออ
ใช
ค่ะพี่หลิงก็
อ่
่
เลยซื้อให้น้อง
า
ใช่สานฝันเลย
ใช่ไหมคะเออโอเคเดี๋ยวมันมีอาบูชิคเก้นหนึ่งเดี๋ยวมันมีอาบูชิคเก้นสองตามมาสามสี่ตามมาแน่นอน
จัดให้เลย
โอ้โห
<laughs> จะได้มีเพื่อนจะได้มีเพื่อน
เมื่อคืนทำเมื่อคืนกว่าจะนอนตีสะตีสองแล้วตื่นมาป้อนข้าวอาบูตอนแปดโมง
อืม
อ๋
เช้า
โอ
โอ
อ ค่ะ
เป็นรู้สึกรู้สึกรักแม่ขึ้นมาทันทีเลยอะค่ะ
แสดงว่าไม่เคยเลี้ยงหมาน้อยสินะ
อุนี่ไง
ใช่ไงแต่อูนิคือหมาก็จะแบบต้องดูแลมากกว่านี้
อ๋อเหรอ
ใช่
แสดงว่าอุนิโตหน่อยแล้วแน่เลยตอน
ใช่
ตอนเอามา
ตอนที่หลิงได้หมามาใหม่ๆอ่ะหลิงต้องแบบลางานทั้งเดือนเพื่อที่จะดูแลเลยอ่ะ
โอ้ถือว่าทาง Grab และทททโชคดีมากเลยนะคะ
ใช่
เพราะว่าน้องเพิ่งได้มาไม่กี่วันนี้เองที่น้องไม่ได้ลางานวันนี้นะคะ
ยังดีที่น้องออมไม่ลางานมางานแก
จริง
เออถ้าน้องลางานมาละแย่เลยนะคะเราจะสลับกันไหมเมื่อกี้เรา
ครับ สลับกันสลับกัน
สลับกันอีกสักทีหนึ่ง
ต้องลิงลิงสลับกันกับออมก่อนครับ
อ่ะ เราบ่ายเบี่ยงไม่สำเร็จนะคะ บอกเลยว่า
โอ้ยคุยไปตั้งนานนึกว่าลืมไปละ
ไม่ได้ไม่ได้ ฝั่งนี้กรรมการยังไม่ผ่านครับ เอาละครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับ ทุกคนตั้งกล้องพร้อมนะครับ
มาค่ะสาม สอง หนึ่งไปค่ะ
จริงเหรอ
ไปอุ้ย
โอเค
ค่ะ
สั้นไปหรือเปล่าได้ได้ได้เจอไหมเมื่อกี้ได้ถ่ายถ่ายได้ไหม
เมื่อกี้ชั่วโมงหนึ่งเลยนะ
ไม่ได้
เมื่อกี้หนึ่งชั่วโมงชนะพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าความรักด้านหลังบอกว่าไม่ได้นะคะ
เหรอ ใช่ด้านหลังบอกว่าไม่ได้
ทางทททและพี่แก๊ปบอกว่ายังไม่ได้ค่ะ
ได้ไหมฮะ
ถ้าไม่ได้ก็ต้องร่วมกิจกรรมแก๊ปแล้วแหละ เพื่อที่จะมาเจอหลิงออมอีด
เอ้ย
อย่าลืมใส่โค้ดด้วยนะคะ
เออ
ครับ
นะคะ
City Nature และ Amazing สองห้า
เชิญตรงนี้นะครับน่าน่าจะ
โปรเจกต์เหรอ
linglingkwong
โอ้โอ้ยขอบคุณนะ ขอเริ่มยืนดูแป๊บนึงได้ไหม
ออมกรณ์นภัสนะคะ
พร้อมหรือยังคะ พร้อมอะไรคะ
โอเค
ฮันนีมูนค่ะ พร้อมค่ะ
อยากไปจีนฮ่องกงค่ะ ส่วนน้องออม น้องออมพี่หลิงไปไหนก็ไปด้วยก็ได้ค่ะพี่หลิงเป็นยังไงออมก็ไปด้วยนี่แหละ สวัสดีค่ะ ไปฮ่องกงค่ะ เย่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 
หนูอยากพาเขาไปญี่ปุ่น น่าจะเหมาะกับน้องออมค่ะ
ออมอยากไปสวนรถไฟมากพาหมาไปวิ่ง อ้าวน่าสนใจ วันนี้อาจจะต้องทำความรู้จักกับชาชิลก่อน
หลิงส่งคาเฟ่ไปเพราะว่าหลิงเห็นแล้วหลิงแบบน้องออมต้องชอบแน่ๆเลยอ่ะ
จริงๆอ่ะเราเป็นคนชอบภูเขาแต่ว่าเขาเป็นคนชอบทะเลเราก็อยากจะพาไปเที่ยวทะเลแล้วก็ไปเช่าเรือส่วนตัว แล้วก็ไปนั่งเรือ
อยากไปเที่ยวทะเลกับคนรู้ใจ
เรามาร่วม Happy Birthday ให้กับน้องออมค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Everyone, happy birthday to you.
Happy birthday,
Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy, happy, happy birthday, happy, happy birthday to you. Happy, happy, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday,
Happy birthday
happy birthday
to you.
สุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะน้องออม สุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะน้องออม
Happy birthday.
สุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะน้องออม
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy
Birthday to you.